ยัง
ได้ได้ได้
สรุปคือเปิดโรมมิ่งเพื่อใช้อินเทอร์เน็ตได้
ได้ตลอดเวลา ใช้ได้ตลอดเวลาทุกที่
ใน สามจี เนี่ยเหรอครับ
อ่า
What are you talking about?
มันเสียตังค์ป่ะครับ
เสีย
เห็นเงียบๆเนี่ย search อยู่
เปิดโรมมิ่งมาแล้วไง
อ๋อเปิดแล้ว
อันนี้คือคนที่บอกว่ารู้แล้วเมื่อกี้ใช่ไหม
รู้แล้วครับรู้รู้รู้แค่นี้แหละ
แปดตังต่อ หนึ่งเค
ไม่แฟดเหรอไม่แฟด
แต่เราก็เล่นในบางอย่าง แต่อยู่โรงแรมใช้ไวไฟ
อุ้ยถ้างั้นปิดได้ไหมอ่ะเดี๋ยวหมดได้เลยอ่ะ
ที่จีนมันเล่น
เดี๋ยว สมัครอะไรไว้ สมัครอะไรไว้
เรียบร้อยเล่นได้เยอะ
สมัครอะไรไว้ Unlimited
เปิดโรมมิ่งไว้เหรอ unlimited หรือว่าอะไร
Non stop data roaming
เดี๋ยวสปอนได้ลง
บอกว่าเปิด